พีเคโยเกิร์ตร่ำไห้ยอมรับหย่ากันแล้ว วอนหยุดปั่นข่าวโลก2ใบ เรียกว่าตกเป็นประเด็นทอล์กออฟเดอะทาวน์ที่ชาวบ้านหนึ่งอยากรู้สุดๆเลยค่ะสำหรับกรณีที่เพจดังออกมาแฉพิธีกรดัง ชื่อภาษาอังกฤษ2ตัว ขอเมียอยากมีโลก2ใบ โดยหวยไปตกที่คู่ของพิธีกรพีเคปิยวัฒน์กับสาวโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ และสุดทางด้านพีเคและโยเกิร์ตได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกพร้อมน้ำตา ยอมรับว่าได้เลิกกันแล้วจบกันด้วยดี เปลี่ยนสถานะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ยังสามารถทำงานด้วยกันได้ และเมื่อเช้าได้ไปหย่าเป็นที่เรียบร้อย ยอมรับว่ามีปัญหากันจริง แต่ขอไม่ลงรายละเอียด วันนี้ขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอให้สัมภาษณ์ที่อื่นแล้ว ทางด้านพีเคเผยต่อ รบกวนสื่อหยุดปั่นข่าว เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง 12 ปีที่ผ่านมารักโยเสมอ ถ้ามันทำได้จะหาโอกาสมาอยู่ด้วยกัน ขอเวลาหน่อย ยืนยันยังดูแลฝ่ายหญิงตลอด